สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันกันนี่บ่ค่ะ เอื้อยสิบอกว่าคลิปประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะ คลิปประจำเฮือน เพราะว่าเอ็ดคู่มื้อค่ะ เอ็ดคู่มื้อ ทำคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ กินคู่มื้อ ดื่มคู่มื้อ แม่นบ่ มาค่ะ คลิปประจำเฮือนเอื้อย อันดับแรกก็อันนี้ก่อนค่ะ เบิ่งดู แสงแดดก็ส่องพอดีคักอะ ใส่แว่นตาดำซะเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่แว่นกันแดดจ้ะเลย มาค่ะ เบิ่ง เอื้อยก็อยู่นำเนอเฮือนเนาะค่ะ เอื้อยบ่ได้ออกไปข้างนอก นี่บ่ค่ะ เบิ่ง หาอันพี่ดอกไม้มาเสิร์ฟให้มันสวยงามก่อนแม่เนาะค่ะ มันจั่งกินกาแฟแซ่บๆ เนาะ เห็นหน้ากันตอนเช้าๆ เนาะค่ะเนาะ เอามา นั่น มาค่ะ อันนี้ก็สไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝัน มันแต่คือว่าเป็นมืด มืดอยู่บ่นี่ บ่ว่าสิเลย บ่เป็นเตือนเนาะค่ะ แสงแดดส่องมาเอื้อย เพราะว่ามันมืดทางหลังเอื้อย เอื้อยก็เปิดไฟซื่อแล้วเด้อค่ะ เอาว่าย้อนแสงอะ เอาแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เอาแบบลูกทุ่งเนาะ เอาบ่ต้องไปเอ็ดตะเลยยาก มาค่ะ คลิปประจำเฮือนเอื้อยก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ เบิ่งเอาหม้อกาแฟเลื่อนออกก่อนดู เจ้า เพราะว่าอันมือไปปัดมันได้เก็บยากอีกเด้อค่ะเนาะ คนเฮา เอามา หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิบอกว่า เอื้อยน่ะพาฮ้องเด้อค่ะ เอา คำพ่อแม่พี่น้องพร้อมแล้วบ่ ฮ้องออกกำลังกายกับเอื้อยเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน เพิ่นก็สิบอก เบิ่งแม่ เว้ากันลิ้นพันกันค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า <coughs> เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า มาค่ะ ฮูบกาแฟดำนำเอื้อยเนาะจ้ะเนาะ มีแฮง มีแฮงค่ะ หอม หอมกลิ่นอโรมานำกาแฟ นำเม็ดกาแฟเนาะค่ะเนาะ เม็ดกาแฟเอามาเพิ่นคั่วแล้วก็มาบดเนาะค่ะเนาะ บดแล้วก็ใส่น้ำร้อน ต้มค่ะ เป็นเครื่องดื่มไปทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ทุกประเทศค่ะ เอ่ยว่าทุกประเทศเลยค่ะที่ดื่มกาแฟนี่ เป็นเครื่องดื่มในครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ ไปทั่วโลก ทั่วโลกเด้อค่ะนี่ บ่แม่นว่ามีแต่แค่ประเทศสองประเทศ ทั่วโลก ประเทศเฮา อันโลกเฮามีจักประเทศ อันนี้ดื่มกาแฟหมดทุกประเทศเด้อค่ะ เอ้ยมาสังเกตเบิ่งหั้น แม่นบ่ ดื่มกาแฟ บางคนก็ดื่มแบบเอ้ยนี่ค่ะ กาแฟดำเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำนี่ก็ประโยชน์เพิ่นก็มีเยอะแยะค่ะ ถ้าผู้ลางคนก็ว่าเพิ่นอย่างหื้นมันขมแด่ มันใหญ่ๆ เนาะ ภาษาบ้านนอกเนาะ ก็ใส่นม ใส่น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ ใส่นมก็นมข้น นมเปรี้ยว นมข้นบ่เนาะค่ะ นมข้น นมผงเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ ใส่น้ำตาล น้ำตาลแท้ น้ำตาลเทียมก็แล้วแต่อันตามใจฉันแม่นบ่ ตามใจคนดื่มเนาะค่ะเนาะ เอ้ยเพิ่นแบบนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นสไตล์เอ้ย เพราะว่าแซ่บ แซ่บแบบกาแฟดำ กาแฟดำเก้ยตุ๊กตาพาฝันนี่แซ่บ กินแล้วเพิ่นมีแฮงท้องนะคะ ถ้าตอนเช้าๆ นี่ก็ ถ้าเผื่อคนนั้น ขอโทษนะคะ เข้าห้องน้ำยากเสียเนาะค่ะเนาะ สำหรับเอยนะคะ ที่เอยดื่มมาเป็นหลายๆ ปี ถ้าดื่มกาแฟดำตอนเช้าๆ ตามด้วยน้ำอุ่นก็ พาเข้าห้องน้ำมันได้สะดวกค่ะ ก็ลองไปเอ็ดเบิ่งนะคะเนาะ แต่ว่ามันต้องทำสม่ำเสมอ บ่แม่นเอ็ดมื้อเดียวแล้วว่านะ เฮ้อมันอันระบายท้องนี่บ่ได้เด้อจ้ะ อันนี้ก็คุณภาพเพิ่นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็ของการดื่มกาแฟดำแม่นบ่ แล้วก็ดื่มเพราะว่า enjoy ค่ะ ดื่มเพราะว่าอันมันเป็นเครื่องดื่มเนาะค่ะเนาะ ที่ว่ามันอยู่นำครัวเรือน แล้วว่าอันคนดื่มมันชอบดื่มซี้ค่ะ ถ้าคนบ่ชอบดื่มกาแฟ เพิ่นก็ไปดื่มอย่างอื่นเนาะค่ะ ดื่มนม ดื่มน้ำชา ดื่มแต่ละน้ำเต้าหงเต้าหู้ มีหมดเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่เอ่ยว่านี่ อันนี้ก็คุยกันม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ คุยกันเรื่องกาแฟดำ เบิ่งแม้คุยกันเรื่องกาแฟดำนี่ก็ ลามไปหมดเด้อค่ะ เอื้อยก็แล้วแต่ว่ามันอยู่นำหัวสมองเอื้อยมันน่ะออกมาวิธีเลยเด้อค่ะ ลางเทื่อเว้าคุยแบบนึงพอไปเป็นอีกเรื่องนึงซะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นการอันคลิปกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ กินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan อันแบบม่วนๆ เนาะจ้ะเนาะ คุยกันไปนำ เบิ่งพี่แสงแดดนะคะ นี่ค่ะ สะออนพัน สะออนพันส่องแสงงามตา มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ได้แสงสดชื่น แสงจ้าสว่าง เริ่มต้นวันใหม่เนาะจ้ะเนาะ ของแต่ละคนก็ เฮอพ่อแม่พี่น้องอันเอ็ดเตอทำเตอก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตได้จ้า มื้อนี้ก็ได้ แล้วว่ามื้อต่อๆ มื้ออื่นๆ ก็คือกัน อันนี้ก็ค้าขายก็ขายดีค่ะ ขายปานเทน้ำเทท่าเด้อ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ เพื่อความรักต่อกันเนาะค่ะเนาะ เอ้า วันนี้เอื้อยก็น่ะหยุดก่อนบ่ค่ะ เพราะว่ามันน่ะหึงโพดเนาะ อันนี้ก็คลิปกินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan นะจ้า สวัสดีค่ะ